กี้ แต่งงานกับโก้นะ กี้ แต่งงานกับโก้นะ แต่งงานกับโก้นะ
เรายังไม่แน่ใจอะโก้ ตอนนี้เรายังไม่พร้อมอะ
ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ
เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจของคนไข้มีปัญหานะครับ หมอแนะนำว่าให้ผ่าตัดด่วนครับ
คุณว่าไหม ชีวิต มันไม่แน่นอน
แม่ขอโทษนะ ทำให้ลูกต้องวุ่นวาย
โธ่แม่ แม่เป็นแม่ผมนะ
จากคนที่คิดว่าจะมีความสุขที่สุดในโลก ต้องมาวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาล
กี้วันนี้ว่างไหม ติดงานทั้งวันเลยเหรอ
มีคนรัก ที่นับวัน ยิ่งกลายเป็นคนไกล
เรายังไม่แน่ใจอะโก้ เราขอโทษนะเราขอโทษจริงๆ
พักนี้ทำไมโก้กับกี้ดูห่างกันนะ คนรักกันน่ะ มีอะไรไม่เข้าใจกัน ก็ต้องคุยกันลูก
แต่เอาเถอะครับ อะไรจะเกิด ก็ต้องเกิด
กี้ มีเรื่องอะไรจะพูดกับเราเหรอ
แต่งงานกันนะโก้
นั่นไง ชีวิต มันไม่แน่นอนครับ คุณว่าไหม
เราคิดว่าตอนนี้เราแน่ใจแล้วล่ะ โก้นี่บอย Wedding Planner ที่จะมาจัดงานแต่งของเรา บอยนี่โก้นะเจ้าบ่าวของเราเอง
อย่ากลั
ส่วนเรื่องของชำร่วยจะเป็นโทนสีฟ้านะครับ
ว จะมีอะไรรออยู่ พร้อมเปลี่ยนแปลงเรียนรู้สู่วันใหม่ โลกหมุนแปรเปลี่ยนผัน ต่อไป และยังสวยงาม
คนที่อยู่ในวัยทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว ชีวิตอาจพบกับความไม่แน่นอนได้ค่ะ ปัญหาอาจเกิดขึ้นเมื่อไหร่ โดยที่เราไม่รู้ ดังนั้นเราจึงควรเตรียมความพร้อม รับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น โดยการวางแผนอย่างรอบด้านค่ะ ใช่ค่ะ ปัจจุบันคนคนหนึ่ง มีบทบาทหน้าที่ที่หลากหลายมากขึ้น ยิ่งโตยิ่งภาระมากขึ้น ดังนั้นเราควรจะวางแผนชีวิตให้ดีๆ ค่ะ ควรเตรียมความพร้อม ด้านการวางแผนทางการเงิน รวมทั้งสร้างหลักประกันสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉินสำหรับตัวเราเองและคนที่เรารักและห่วงใยค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่ดี เป็นโอกาสให้เราได้พิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ความรักว่าเรามีให้เขามากขนาดไหนค่ะ
อย่ากลัวชีวิตจะมีอะไรรออยู่
กรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
พร้อมเปลี่ยนแปล ง